โลกกำลังจะเปลี่ยนแปลงมาอย่างรวดเร็ว ทักษะที่คุณมีวันนี้อาจจะไม่พอสำหรับวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ โอกาสมาถึงแล้วนะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ขอเชิญชวนนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วๆไปนะครับ เข้าร่วมหลักสูตร Upskill Reskill หลักสูตรพัฒนาตนเองแบบระยะสั้น มุ่งเน้นเสริมสร้างทักษะผ่าน 5 อุตสาหกรรม หรือ 5F Soft Power Thailand ซึ่งประกอบไปด้วย 1. Food Design การออกแบบอาหาร เรียนรู้การออกแบบอาหารที่ไม่ใช่แค่ความอร่อย แต่ยังสะท้อนวัฒนธรรม สุขภาพ และความยั่งยืน สร้างแรงบันดาลใจสู่ธุรกิจอาหารแห่งอนาคต 2. Fashion and Fine Art of Thainess แฟชั่นและวิจิตรศิลป์แบบไทย เข้าใจเสน่ห์ของศิลปะไทย ผ่านแฟชั่นและงานวิจิตรศิลป์ เชื่อมโยงอดีตสู่ปัจจุบัน ออกแบบแผนธุรกิจสำหรับแฟชั่นไทย หรืองานที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะครับ พร้อมอนุรักษ์และต่อยอดความเป็นไทย สู่เวทีโลก 3. Forest Based Tourism การท่องเที่ยวฐานทรัพยากรป่าไม้ เปิดมุมมองของการท่องเที่ยว เรียนรู้การสร้างสรรค์กิจกรรมและคอนเทนต์เพื่อส่งเสริมธรรมชาติ สนับสนุนเป้าหมายของประเทศไทย ในการเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ และการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในระดับโลก 4. Festival Management การจัดการเทศกาล ฝึกทักษะและการออกแบบงานเทศกาล ทั้งศิลปะ วัฒนธรรม และประเพณี สร้างประสบการณ์สุดประทับใจให้กับผู้เข้าร่วม 5. Fighting Spirit of มวยไทย จิตวิญญาณการต่อสู้ของมวยไทย เรียนรู้ศัพท์ของมวยไทย ตั้งแต่ไหว้ครู เทคนิคการต่อสู้ และการออกกำลังกาย สัมผัสจิตวิญญาณแห่งศิลปะการต่อสู้ไทย สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดและข้อมูลข่าวสารได้ที่ วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เตรียมตัวให้พร้อมกับการก้าวสู่อนาคตที่คุณออกแบบได้